เจ๊เอ๋ก็ไม่รู้สินะ ชิลกันกินข้าวนอกบ้าน อยู่ในบ้านมันแย่ เลยหาออกมาหาแนวแก้ที่นอกบ้าน วันนี้นัดเด็กไว้ครับ นัดเด็กมากินข้าวนอกบ้าน <laughs> นอกทงความ อยู่ในบ้านมันแย่ครับมันร้อนแล้วเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนเวอร์ชันครับเนาะ กินข้าวนอกบ้าน กินส้มตำนอกบ้าน ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เปลี่ยน feel ครับเรียกว่าได้ feel อยู่ได้อยู่นะได้ได้อยู่ โอ้ในบ้านมันร้อนครับต้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะออกมาหากินข้าวนอกบ้านกับเด็กสักหน่อยแต่เด็กไม่รู้หายหัวไปไหน <laughs> เหลือแต่เด็กเดือน ปิ้ว